I don't wanna be another one. Paying for the things I never done. Don't let go, don't let go to my love.
สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็มากับ BM นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 520D นะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผมสีขาวนะครับ คันนี้เครื่องดีเซลนะครับผมต้องบอกว่ากริบจริงๆเลยนะครับดูดิครับ กระจังหน้าโคมไฟโครเมียมไม่หมองเลยนะครับผมนี่ สวยมากๆเลยนะครับผม กุญแจอยู่กับผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไล่ดูกันเลยนะครับไปแบบเร็วๆนะครับผม โคมไฟนะครับสวยใสนะครับผม ถัดมานะครับล้อแม็กนะครับสวยกริบเลยนะครับ ยางนะครับมาให้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับผมนี่นะครับยางโยโกฮาม่านะครับ เดี๋ยวปียางปี 2020 นะครับผม นี่นะครับเป็นด็อกดี้นะครับผม ไฟนะครับหัวกระจก มาให้นะครับสวยงามเลยนะครับสีดำตัดกับสีขาว สวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า ภายในนะครับผมกริบจริงๆนะครับผม จะมีลายไม้ให้นะครับผมแล้วก็ สวิตช์ปิดเปิดปุ่มต่างๆอยู่ครบนะครับผม นี่ สวยเลยนะครับ แยกหมดแล้วครับ สวยเลยนะครับข้างในนะครับกริบเลยนะครับ ราคา 1,609,000 ปี 2000 ปี 17ใช่ไหมครับนี่ครับ <laughs> ซับไตเติลข้างหลังนะครับ <laughs> นี่นะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับสวยใสนะครับพวกเกียร์พวกอะไรนี้นะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ นะครับ กริบเลยนะครับผมหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลนะครับ 111,000 โลนะครับ กริบเลยนะครับผม บอกคนนั่งหลังนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยอ๋อลืมไป อันนี้เป็นประตูดูดนะครับผม นี่นะครับเป็นระบบประตูดูดนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับเนี่ย พวกระเบลอะไรพวกนี้นะครับผมสวยเลยนะครับ กริบจริงๆนะครับผม ถัดมาข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับเป็น 520D นะครับ สวยเลยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ นี่นะครับเบาะภายในพวงมาลัยกริบจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ว่าสวยขนาดไหน โอ้ลืมไปห้องเครื่องต้องดึง2ครั้งนะครับห้องเครื่อง นี่นะครับผมห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับมก.อยู่ครบนะครับ ไม่โฟกัสอีก กิฟเลยนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมนะครับไม่มีแกะขยับเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็หัวน็อตเดิมนะครับ นี่นะครับผมห้องเครื่อง โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคันนี้ก็สามารถมาดูรถได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ